คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่มีปัญหามาก ปลูกยางแล้วต้นยางตาย หรือว่าปลูกแล้วต้นยางไม่โต ถอดใจ ไม่รู้จะทำอย่างไร ปลูกซื้อยางมาปลูกซ่อม หลายรอบก็ยังไม่โต หรือตายอีกต่างหาก จะทำอย่างไร จะทำอย่างไรดี ไม่รู้ว่าปัญหาเกิดจากอะไร ครูพิสมัยมีคำตอบค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับการปลูกยาง อย่าเพิ่งถอดใจนะคะ ครูพิสมัยสวนยาง expert จะนำความรู้ใหม่ๆนะคะ ที่ครูพิสมัยได้ทำงานเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านยางพารามา สามสิบห้า ปี กับหน่วยงานระดับประเทศ และก็ได้มีโอกาสที่จะนำได้นำความรู้ต่างๆเหล่านี้ไปแลกเปลี่ยนในเวทีระดับโลกค่ะ และก็นำเอาความรู้ตรงนี้แหละค่ะ มาช่วยชาวสวนยาง ครูพิสมัยมีโอกาสได้ไปคลุกคลีทำงานร่วมกับเกษตรกรตามภูมิภาคต่างๆนะคะ และก็ได้นำประสบการณ์ตรงนี้ค่ะ มาช่วยชาวสวนยางเราให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ครูพิสมัยตั้งปณิธานว่าจะนำการทำสวนยางแนวใหม่ เพื่อที่จะมาช่วยให้เกษตรกรชาวสวนยางที่มีความรักและภาคภูมิใจในอาชีพการทำสวนยางให้มั่งคั่งขึ้นค่ะ มีรายได้มากขึ้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ส่งต่อความรู้ดีๆ ไปให้เพื่อนเรานะคะ และครูพิสมัยขอเสียงชาวสวนยางหน่อยค่ะ ช่วยกดหนึ่งให้ด้วยนะคะ กดหนึ่งเลยค่ะ รัวๆๆๆนะคะ ต้นยางตายตอนปลูก อย่าเพิ่งถอดใจค่ะ มันมีหลายสาเหตุที่ทำให้ต้นยางตาย เพราะว่าแต่ละขั้นตอนที่เราปลูกยางเนี่ย มันมีเทคนิคทุกอย่างค่ะ ถ้าเราควบคุมได้ เราก็สามารถที่จะควบคุม <coughs> ไม่ให้ต้นยางเราตายได้ และทำให้ต้นยางเราโตได้นะคะ ตรงนี้แก้ไขไม่ยากค่ะ ติดตามครูพิสมัยนะคะ เลือกวัสดุปลูกนะคะ วัสดุปลูกอย่างไร ก็คือที่ครูพิสมัยได้เคยเล่าให้ฟังว่าวัสดุปลูกนี้มีความสำคัญนะคะ ต้นจะต้องแข็งแรง ต้นโต โตอย่างไรคะ ดูความสมบูรณ์ของต้นด้วย แล้วก็ไม่เป็นโรค จะต้องไม่เป็นโรคนะคะ ไม่ว่าที่ลำต้นหรือว่าที่ใบ แล้วก็ต้นแข็งแรง มีขนาดต้นโตขนาดหนึ่งฉัตรหรือสองฉัตรก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ฉัตรก็คือกลุ่มใบนะคะ และเวลาเลือกต้นมาปลูก ให้เลือกต้นยางที่ใบแก่นะคะ ให้เริ่มใบแก่แล้ว หรือว่าใบเพสลาดค่ะ ห้ามเอาใบอ่อนเด็ดขาดค่ะ อย่าใจอ่อน เห็นใบอ่อนด้วยสวย คิดว่าพอไปปลูกแล้วมันจะพุ่ง ไม่ใช่เลยนะคะ ถ้าเลือกใบแก่ไปปลูกค่ะ เพราะว่าการเลือกใบอ่อนเนี่ย จะทำให้ต้นการขนย้ายการอะไรต่างๆ จะทำให้ยอดหักชะงักการเจริญเติบโตค่ะ ไปไปโดนแสงแดดก็จะทำให้เหี่ยวเฉานะคะ อันนี้อย่าเด็ดขาดนะคะ ในการเลือกวัสดุปลูกหรือยางชำถุงเนี่ยเราต้องระวังนะคะ และก็ที่สำคัญคือ การขนย้ายค่ะ ช่วงที่ที่สำคัญก็คือช่วงเวลาปลูกยางนะคะ โดยเฉพาะในเขตแห้งแล้ง เขตปลูกยางใหม่ เพราะว่าฤดูฝนเราจะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมใช่ไหมคะ ให้ปลูกต้นฝนค่ะ การปลูกต้นฝนจะช่วยให้ต้นยางเราแข็งแรง คิดดูสิคะว่าถ้าเราปลูกช่วงเดือนพฤษภามิถุนายน กว่าจะหมดฝน เดือนตุลาเนี่ย ต้นยางเราได้รับ น้ำฝนอยู่ตั้ง ห้าเดือนค่ะ กว่าจะถึงตอนนั้นต้นยางก็โตดีแล้วค่ะ แข็งแรงแล้วก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้ พอไปเจอสภาพฤดูแล้งนะคะ ก็จะเอาตัวรอดได้ แต่ถ้าเป็นทางใต้ที่ฝนดีนะคะ หรือทางภาคตะวันออกที่ฝนตกตลอดนะคะ ทางภาคใต้นี่ ได้เปรียบนะคะ ต้นยาง มีฝนจนถึงเดือนมกรานะคะ ธันวามกราก็ยังฝนตกนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะปลูกได้ คือไม่จำเป็นจะต้องปลูกต้นเลยก็ได้ อาจจะไปปลูกสักกรกฎาสิงหาก็ได้ค่ะ แต่ว่าทางใต้เขาจะฝนทิ้งช่วงประมาณเดือนกันยายนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง เล็งให้ดีค่ะว่าเราจะปลูกยางช่วงไหนนะคะ อันนี้ช่วงฤดูกาลที่ปลูกยางมีความสำคัญมากค่ะ ที่จะทำให้ต้นยางเรา รอดตาย แล้วก็ต้นยางโตดีด้วยนะคะ ต้นยางเราจะต้องแข็งแรง วัสดุปลูกเราที่เราซื้อมาเลือกค่ะ เลือกให้ดี จะต้องแข็งแรงด้วย ส่วนมากเนี่ยเราเลือกดีอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่า มาตายตอนไหนคะ ตอนขนส่งค่ะ เราเอารถปิกอัพไป บางทีเราซื้อเยอะ รถปิกอัพคันหนึ่งเนี่ยขนได้ไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย ต้นนะคะ แต่ว่าเราไปเราเราว่าเราซื้อไป หนึ่งพันสี่ร้อย ต้น หรือ หนึ่งพันห้าร้อย ต้น เราไม่อยากจะกลับมาขนอีก เพราะว่าเสียค่าใช้จ่าย เราก็อัดเจนเนี่ยอัดไปกันเยอะ ทำให้ระหว่างการขนส่งเนี่ยกิ่งพวกนี้โดนทับกันบ้างอะไรพวกนี้ก็เสียหายนะคะ อันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นปัจจัยหลักเหมือนกันค่ะ ที่ทำให้ต้นยางอ่อนแอ เวลาไปปลูกก็ไม่ ไม่ค่อยรอดนะคะ อาจจะตายได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ พอขนส่งไปที่ ไปที่สวนยางแล้ว เราควรจะมีการพักซะก่อนนะคะ พักเอาวางไว้ในร่มนะคะ เอายางชำถุงเนี่ยตะวางตั้งตั้งตั้งไว้ในร่ม สัก เจ็ดวันก็ได้ค่ะ เพื่อให้เขาปรับตัวนะคะ การที่เอาต้นยางขนส่งไปเลยแล้วไปปลูกเลยเนี่ย อันนี้ อันตรายค่ะ เพราะว่าจะทำให้ต้นยางตายได้ เพราะต้นยางปรับตัวไม่ได้ คิดดูสิคะว่าในสภาพเนอร์เซอรี่นะคะ ในสภาพปรำนะคะ เขาจะมีร่มเงาใช่ไหมคะ มีการให้น้ำ มีอะไรต่างๆ ครบบริบูรณ์ แต่พอไปสภาพสวนยางจริง อันนี้ไม่มีนะคะ แดดก็จ้า ถ้าแบบว่าย้ายทันทีจากในปรำไปปลูกที่ ในสวนเนี่ย ก็จะทำให้ต้นยางตายได้ เพื่อนๆคิดว่ายังไงคะ ใครใครเห็นด้วยคะว่าควรจะมีการพักต้นไว้ก่อน เพื่อว่าป้องกันไม่ให้ต้นยางตายได้นะคะ ยกมือเลยค่ะ ช่วยกดห้าด้วยนะคะ กดห้าให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ และที่สำคัญคือเทคนิคในการปลูกด้วยค่ะว่าระหว่างที่เราปลูกนะ เราควรจะป้องกันระวังไม่ให้ถุงยางแตกนะคะ ตั้งแต่การขนส่งแล้วก็การปลูกนะ สำคัญนะคะ ดินในถุงนะถ้าทำให้แตกนะ มีปัญหาอย่างไรคะทำให้รากขาดออกจากกัน แล้วก็อาจจะทำให้ต้นยางตายได้ค่ะ เดี๋ยวครูพิศมัยให้ดูรูปนะคะ ที่อยู่ใน ที่อยู่ในปรำนะคะ นี่เป็นภาพของยางจำถุงค่ะ ที่อยู่ในปรำ เขาจะมีสภาพสมบูรณ์ มีแดด มีการพรางแสงแสงไว้นะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะไม่รับแดดจัด แล้วก็ได้รับน้ำทุกวันนะคะ จะมีการรดน้ำ แต่ว่าถ้าเมื่อใดก็ตาม ที่เอาไปปลูกในในแปลงยาง ซึ่งมี สภาพ ร้อน และก็อุณหภูมิสูง อันนั้นแหละค่ะจะทำให้ ต้นยางช็อกและก็ตายได้ค่ะ อันนี้จะต้องรู้ เทคนิคง่ายๆตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นนิสัยเบื้องต้นของต้นยางนะคะ ว่าควรจะให้เขามีการพักแล้วก็ปรับตัวซะก่อนค่ะ เหมือนเรานะคะ ถ้าเราไปเขตประเทศหนาวๆนะคะ เราก็ต้องมีการปรับตัวซะก่อน ไม่ใช่ว่าอยู่ที่ร้อนๆ วันนี้ยังยังแบบว่าอาบน้ำบ่อยๆอยู่เลยเพราะร้อนมาก พออีกวันนึงไปประเทศหนาว หนาวมากต้องใส่เสื้อกันหนาวนะคะ อันนี้เราต้องรีบ เราต้องมีควรจะมีการปรับตัวก่อนที่จะเดินทางนะคะ เหมือนกับ ต้องไปอยู่ในสภาพที่อากาศเย็นไว้ก่อน เปิดแอร์ เปิดอะไรเงี้ย เพื่อให้เราทนได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการปรับตัวของพืชด้วยนะคะ เทคนิคการปลูกค่ะ มีการถามกันเยอะนะคะว่าควรจะหันแผ่นตาไปทางไหน ค่ะ แผ่นตาที่เราหันนะคะ ถ้า ควบคุมได้ให้ไปทางทิศตะวันตกค่ะ หลายคนบอกว่า เอ้า ถ้าไปทางทิศตะวันตก มันก็โดนแผ่นตาก็โดน ก็โดนแดดสิ แล้วจะไม่ จะไม่ไหม้เหรอ สงสัยไหมคะ เพื่อนๆสงสัยไหมคะว่า ทำไมเราไม่หันไปทางทิศเหนือใต้ เพื่อจะหนีแดดค่ะ อันแรกก็คือให้คำนึงด้วยว่าแถวเราเนี่ยไปทางทิศไหน เราเราจะไม่ค่อยเอากิ่ง เอากิ่งยางออกไปทางนอกแถวหรอกค่ะ เพราะว่าโอกาสที่จะเดินชนเดินอะไรได้ ทีนี้เราควรจะดูตรงทิศด้วยว่าที่ไปทางทิศตะวันตกเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าอันแรกก็คือจะทำให้ เวลาแดดตอนบ่ายนะคะส่องมาเขาก็จะไม่ไอ้ตรงที่เนื้อเยื่อที่ที่เราติดตาเนี่ยจะเป็นเนื้อเยื่อที่เจริญเติบโตดี ส่วนมากก็จะไม่เป็นปัญหาหรอกค่ะ แต่เรากลัวไอ้ตรงที่ตรงนี้ค่ะ ตรงที่ไอ้ต้นตอเดิม เรียกว่าสต็อกนะคะ ต้นตอเดิมที่ เขาเวลาเขาตัดกิ่งมามันก็จะสูงเขาก็จะพอถึงเวลาเขาตรงนั้นจะหลุดไปแล้วก็จะ เป็นแผลถ้าโดนแดดมันก็จะเป็นอันตรายค่ะเห็นไหมคะตัวลูกศรชี้นะคะอันนี้คือต้นสต๊อกเก่านะคะที่หลุดออกไปตรงนี้ถ้าถ้าเราหันไปทางทิศตะวันตก มันก็จะโดนแดดตรงๆและจะทำให้ไหม้ได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องหันกิ่ง กิ่งพันธุ์ดีนะคะที่เราต้นต้นกิ่งที่เรามา มาติดตานะคะไปทางทิศตะวันตกเพื่อว่าจะไม่ให้ตรงสวนเนี่ยตรงสวนต้นตอเดิม โดนแดดนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเทคนิคค่ะที่มาเล่าสู่กันฟังเนี่ยการปลูกก็ต้องระวังการขนย้ายพอเราทิ้งไว้พักไว้สักเจ็ดวันจากนั้นเราก็ไปขุดหลุมเราก็เตรียมหลุมเตรียมทำแนวนะคะอันนี้ พอเสร็จแล้วเราก็เอา เอายางนะคะมาปลูก ในช่วงที่ปลูกเนี่ยเราก็ต้องมีการตัด ตัดถุงออกเพราะว่าตัดถุงสักประมาณสองเซนค่ะ กรณีที่รากยาวเพราะว่ายางยางเนี่ยบาง บางต้นนะคะเขาจะมีรากขมวดยาว ออกมาจากแทงออกจากถุงนะคะเราต้องตัดนะคะตัดออกไปเพื่อที่จะให้รากใหม่เนี่ยเขาตัดแค่สองเซนค่ะตัดไม่มากนะคะแล้วเราก็ปลูกเวลาปลูกขุดหลุมปลูกก็ต้องระวังเอาแท่งดินเอาไอ้ยางชำถุงเนี่ยวางลงในหลุมแล้วก็ ค่อยๆเอาดินใส่นะคะเพื่อว่าไม่ให้ ไม่ให้ดินแตกนะคะถ้าดินแตกก็ตายค่ะดินแตกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการขนส่ง การเอายางชำถุงไปในไปวางตามไปวางตามแปลงตามหลุมนะคะแล้วก็การปลูกเนี่ยห้ามห้ามไอ้ดินเก่าเนี่ยแตกเลยนะคะแตกเลยไม่ได้ค่ะถ้าแตกเมื่อไหร่เนี่ย <coughs> ต้นยางมีโอกาสตายค่ะนี่เป็นสภาพของ ยางนะคะที่เขาปลูกไปแล้วนะคะนี่ค่ะจะต้องหลบนะคะถึงได้บอกว่าจะต้องเป็นแนวทิศตะวันตกนะคะ อันนี้ก็จะได้เห็นว่าในสภาพแปลงปลูกเราเนี่ย บางทีปลูกเยอะพื้นที่เยอะอย่างเงี้ยการขนส่งเนี่ยสำคัญนะคะต้นยางเนี่ย นั่นไม่ได้เลยถุงแตกไม่ได้เลยถ้าถุงแตกเมื่อไหร่ รากตาย รากหลุดออกจากกันแล้วก็ต้นทำให้ต้นตายได้ค่ะเพราะรากเขาก็มีน้อยอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆคิดว่ายุ่งยากไหมคะในการปลูกยาง ไม่ยุ่งเลยใช่ไหมคะ ถ้าเรารู้เทคนิคที่ดีว่าเราจะควบคุมตอนไหน อันแรกก็คือเราควบคุมวัสดุปลูก เราหาวัสดุปลูกที่แข็งแรง เมื่อได้ต้นยางที่แข็งแรงแล้วไม่ว่าจะฉัดแก่การขนย้ายก็สำคัญการพักต้นยางก็สำคัญค่ะให้ต้นยางปรับตัวและจากนั้นก็เป็นเทคนิคการปลูกยางค่ะ เทคนิคการปลูกยางล้วนๆนะคะแล้วเราจะหัน หันในกิ่งตาเนี่ยก็คือหมายถึงว่าต้นยางพันธุ์ดีของเราเนี่ยไปทางด้านไหนนะคะ ก็ทางด้านตะวันตกนะคะแล้วก็จากนั้นการปลูกยางก็ต้องประณีตนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือการอัดดินให้แน่นนะคะอย่าให้ดินเป็นหลุมถ้าดินเป็นหลุมเนี่ยเวลาฝนตกลงไปมันจะยุบแล้วก็น้ำจะไปขัง แล้วก็พูนโคลนสักหน่อยค่ะก็จะได้ช่วยเขาได้ นี่ค่ะความรู้ที่ครูพิสมัยเอามาให้ตัววันนี้เห็นไหมคะ เป็นความรู้ที่ดูเหมือนกับง่ายๆนะคะแต่แพงนะคะ นี่เป็นความรู้เพียงบางส่วนที่ครูพิสมัยนำมาให้นะคะ ครูพิสมัย มีความรู้ลึกๆค่ะ ที่จะมาช่วยให้จับมือทำให้ได้เงินล้านนะคะ โดยใช้การทำสวนยางแนวใหม่นะคะ ตอนนี้มีข่าวดีนะคะ ครูพิสมัยกำลังเปิดคอร์สอยู่ค่ะ ใครสนใจลงชื่อได้เลยนะคะ ครูพิสมัยจะให้ราคา ย่อมเยาค่ะ ราคาที่แบบ โอ้ราคา Early Bird ก็แล้วกันนะคะ ใครลงชื่อวันนี้นะคะ ครูพิสมัยให้เลยค่ะ เดี๋ยวราคาจะไม่บอกนะคะ ลงชื่อมาก่อน และจะบอกให้คุณจะต้องตะลึงแน่ๆค่ะ คิดถึงสวนยางแนวใหม่ คิดถึงครูพิสมัยสวนยาง expert ค่ะ